สั้นจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด subscribe กด subscribe กดสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดจอยเลือกเลเวลหนึ่ง สอง สาม นะครับ จะเป็นการ support ทำให้พวกเราสามารถทำคอนเทนต์กันต่อไปได้ครับ วันนี้กลับมากับการรีวิวหรือเปล่าวะ ไม่สิ เราเรียกว่าการแนะนำดีกว่านะครับ คนที่เริ่มเล่นกล้องฟิล์มอ่ะส่วนใหญ่จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเลยที่แบบถามคำถามที่กว้างน้อยลงจากคำว่ากล้องฟิล์มตัวไหนดีอยู่หน่อยหนึ่งก็คือกล้องคอมแพคตัวไหนดีพี่แม่งก็แบบกว้างไม่แพ้กัน อันนั้นอาจจะแบบมหาสมุทรแปซิฟิกอันนี้อ่าวไทยนะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่ากล้องคอมแพคเนี่ยเวลาเราจะเลือกเราเลือกไงดี มันมีกี่แบบ เราควรจะแยกย่อยมันยังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากล้องคอมแพคเนี่ยนะในความคิดพี่เนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองยุค เอายุค แปดสิบ กับยุค เก้าสิบ ไอ้อย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแยกง่ายหน่อย ยุค แปดสิบ คืออะไร ยุค แปดสิบ เนี่ยมันจะเป็น มันจะมีหลายแบบนะ ส่วนใหญ่มันจะตัวตัวเหลี่ยมๆง่ายๆ คือลักษณะของมันคือตัวเหลี่ยม บางตัวถ้าเก่ามากก็จะมีตัวขึ้นฟิล์ม นึกออกไหมยังขึ้นฟิล์มอย่างนี้อยู่ แล้วก็ตัวจะใหญ่ อันนี้ยังเล็กนะ อาจจะมีใหญ่กว่านี้ เราจะรู้สึกได้ว่ามันเหลี่ยมๆดำๆเหลี่ยมๆเป็นพลาสติก น้ำหนักไม่หนักมาก พวกนี้จะใส่ถ่านแบบบางทีก็ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนอะไรเงี้ย แล้วก็ดูไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะนึกออกไหมคือเนี่ยมันดูไม่เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไม่ได้ดูไม่ได้แบบเป็น L จอ แอล ซี ดี เป็นตัวเลขอะไรไม่ไม่ มันจะเป็นแบบ อนาล็อกหน่อยๆ กล้องพวกนี้เนี่ยจะราคาถูก คนก็จะมักจะถามที่เรื่องนี้ว่าตัวนี้ดีไหมตัวนี้ดีไหม ให้เทียบกันเอง ไอ้กล้อง แปดสิบ เนี่ยมันมีอยู่ไม่ค่อยเยอะ ไม่เหมือน เก้าสิบ มันจะมีอย่างเช่นรุ่น Konica ซี สามห้า เอ เอฟ Minolta Hi-Matic เอ เอฟ Canon เอ เอฟ สามห้า เอ็ม Nikon แอล สามห้า เอ เอฟ อะไรเนี่ยแถวๆเนี้ยไอ้พวกแถวๆเนี้ยมันจะคล้ายๆกันหมดเนี่ยอย่างตัวที่พี่ถือนี่ก็จะเป็นของ Pentax พี ซี สามห้า เอ เอฟ แต่นี่มันตัวแบบ adapt แล้วถ้าตัวแรกอ่ะของมันก็ขึ้นฟิล์มอย่างนี้เหมือนกันนะอันนี้มันแบบเป็น motor drive แล้วก็คือกดแล้วก็ แต่มันก็ยังมีความเป็น แปดสิบอ่ะนึกออกไหมมันจะแบบเป็นกลไกแบบโบราณอยู่อ่ะเออข้อดีของตัวยุค แปดสิบ แบบนี้ก่อนนะหนึ่งคือ มันถูกใช่ไหมมันถูกสองก็คือส่วนใหญ่ก็น้ำหนักก็ไม่หนักมากอ่ะจะเบา สามคือคุณภาพก็ไม่เลวนะไม่ใช่ว่าเลวร้ายคุณภาพใช้ได้ ส่วนข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือ การโฟกัสของมันอ่ะมันจะไม่เหมือนโฟกัสอย่างที่เราคิดกันว่ามันจะต้องเข้าเป๊ะอย่างนี้ไม่นะ มันคือกล้องกึ่งกะระยะอ่ะเพราะฉะนั้นการที่จะแบบจะเข้าเป๊ะมันอาจจะยากหน่อย คือมันจะใช้ F แคบเพื่อที่จะทำให้ชัด ถ้าเกิดอยู่ในที่แสงน้อยเนี่ย มันก็จะจับยาก แล้วก็ระยะระยะใกล้สุด ส่วนใหญ่ก็ เจ็ดสิบ เมตรหนึ่งอะไรเงี้ย คือไม่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เนาะ คุณภาพเลนส์อาจจะโอเค แต่ว่าการใช้งานมันก็ไม่ต่างจากโซนโฟกัสเท่าไหร่ ข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบติงตองมากเป็นเข็ม เข็มวิ่งไปตัวแบบคน ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ถามว่ามันใช้งานได้ไหม ก็ได้ ภาพก็สวยดีโอเค แต่ว่าถ้าเกิดจะคาดหวังว่ามันจะแบบเป็น portrait อะไรอย่างเงี้ย อย่า <laughs> ให้คิดซะว่ามันเป็นกล้อง snap ที่แบบถ่ายเล่นกับเพื่อน อย่างเงี้ยโอเคนะ อย่างตัวเนี้ย ถ่ายดีไหมถ่ายดีเลยนะ พี่เคยถ่ายรีวิวไว้ให้ดูด้วยอ่ะ พี่เคยถ่ายทีนึงตอนตลาดรถไฟตอนที่พี่ได้รุ่นเก่ากว่านี้ คือตัวนี้เป็นตัวอัปเดตใช่ไหม มีตัวก่อนหน้านี้ นั่นอ่ะพี่สามารถถ่ายไฟมืดๆได้นะ แล้วก็เนี่ยคือกล้องพวกยุค แปดสิบ น่ะ ส่วนใหญ่มันจะสามารถเปิดปิดแฟลช เปิดปิดแฟลชเองได้ มันมีข้อดีของมันตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบที่หนึ่ง ลองดูส่วนใหญ่มันก็จะราคาแบบไม่เกิน สามพัน อ่ะ เต็มที่นะ คือถ้าเกิดมันดีดีแบบมีฟังก์ชันเยอะมันก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนึง สามพัน ต้นๆไม่เกิน อันนี้ก็สำหรับคนมือใหม่ ทีนี้ยุค เก้าสิบ เวลาคนพูดถึงกล้องยุค เก้าสิบ นี่มันโอ้โห อย่ามาถามอะไรพี่ว่ารุ่นไหนมันเยอะมากจนแบบ จำได้ไม่หมดหรอก เอาเป็นว่ากล้องยุค เก้าสิบ เนี่ยพี่แบ่งง่ายๆเป็นสองอย่าง หนึ่ง คือแบบเลนส์ fix สอง คือแบบเลนส์ซูม เลนส์ fix คืออะไร เลนส์ fix คือเลนส์ที่มีระยะเดียวติดกับตัวกล้องมีอยู่ระยะเดียวเลย เช่น ระยะ ยี่สิบแปด มิล ระยะ สามสิบห้า มิล ส่วนใหญ่กล้องคอมแพคจะมีสองระยะเนี่ย เป็นส่วนใหญ่เลย ถ้าใครงงเรื่องระยะกลับไปดู คลิป focal length นะเลือกเลนส์ตัวไหนดี อันนั้นจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่ามันต่างกันยังไง ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นเลนส์ fix เนี่ยข้อดีของเลนส์ fix ก็คือมันส่วนใหญ่จะเป็นกล้องที่มีคุณภาพดีกว่า อีกแบบก็คือเลนส์ซูม แต่ก็อีกก็ต้องดูด้วยว่ามันต้องเทียบในคลาสเดียวกันนะเลนส์ fix ไม่ใช่แบบว่าจะดีทั้งหมด บางทีมันจะมีเลนส์ fix ที่คุณภาพของกล้องมันก็ต่ำไปด้วยก็มี แล้วก็ต้องระวังอีกส่วนหนึ่งที่คนจะไม่เข้าใจ มันมีแบบ fix lens และ fix focus ระวังมันไม่ auto focus นะ มัน fix focus ด้วย การ fix focus คืออะไร เหมือนกล้องใช้แล้วทิ้งอ่ะ <laughs> คือกดอย่างเดียว อันเนี้ย อันตราย ดูดีๆ เช็คดีๆ นะครับ อันนี้พูดถึง fix lens จริงๆ ยุค เก้าสิบ เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า แปดสิบ อย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เบากว่าแน่ๆ ถ้าดูรูปทรงเนี่ยจะเห็นชัดว่ามันจะมนๆ แปดสิบ เนี่ยมันเป็นยุคที่เขาฮิตความเหลี่ยมๆนะ มันจะดูเหลี่ยมๆ อันนี้แบบดูภายนอกง่ายๆเลยนะ ถ้ายุค เก้าสิบ มันจะมนๆหน่อยอ่านะอันนี้เห็นชัดอันนี้เห็นชัดจะดูออก ยุค เก้าสิบ ไม่มีแข็งๆแบบเหลี่ยมๆไม่มีมนๆหมดแล้วก็ทีนี้ก็ต้องดูว่าเรามีงบเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เลนส์ fix จะแพงกว่าเลนส์ซูมพอสมควร ไม่แน่เสมอไปนะแต่อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นทีนี้เลนส์ซูมเลนส์ซูมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันถ้าเกิดเทียบกันในคลาสของมันเองในรุ่นของมันเองส่วนใหญ่มันก็คือจะมีรุ่นของมันเนาะสมมุติ เอ่อ Pentax เอส พี โอ เนี่ยชัดมันจะมี เอส พี โอ Mini ก็คือ Mini นี่คือเลนส์ fix เอส พี โอ แปดสิบ นี่คือเลนส์ซูมให้เทียบกันเนี่ยไอตัว fix เนี่ยดีกว่า แปดสิบ แน่นอนซึ่งราคาก็จะแพงกว่าด้วยเลนส์ fix ก็จะแพงกว่าเออเพราะว่าให้รู้ว่าเนี่ยคือคุณภาพมันดีกว่าไอเลนส์ซูมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่ระยะ ยี่สิบแปด มิลขึ้นไปเรื่อยๆไปถึงเท่าไหร่ก็ว่าไป บางอันร้อยกว่าก็มี <laughs> ยาวเป็นแท่งอย่างนี้เลยก็มีแนะนำไหมก็คืออยู่ที่งบส่วนใหญ่ก็คือถ้าคนงบไม่ถึงมาก แล้วเราอยากเล่นกล้องยุค เก้าสิบ ก็จะไปเลนส์ซูมและเลนส์ซูมส่วนใหญ่ก็จะถูก สามพัน สี่พัน ได้อยู่แต่ว่าก็ต้องยอมรับมันข้อที่หนึ่งคือคุณภาพของภาพข้อที่สองคือความช้าแน่นอนว่ากล้องฟิล์มที่เป็นเลนส์ซูมจะทำงานได้ช้ากว่าพวกเลนส์ fix โดยส่วนใหญ่นะเออคือมันต้องแบบถ่ายชิลๆอ่ะเออแบบไม่ได้อะไรมากก็ชิลๆเล่นกับเพื่อนนู่นนั่นนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องคุณภาพมากนัก ถือว่าใช้ได้นะเออถือว่าใช้งานได้โดยรวมแล้วกล้องยุค เก้าสิบ เนี่ยต่างจากยุค แปดสิบ ยังไงโฟกัสสำคัญสุดกล้องยุค เก้าสิบ โฟกัสเข้าเป๊ะเลยเข้าเป๊ะหมายถึงว่าคนเป๊ะอะแล้วข้างหลังเบลอ เออ เบลอได้อย่างเงี้ยเข้าคนเป๊ะข้างหลังเบลอได้เออแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโฟกัสมีน้อยกว่ามีน้อยกว่าไม่ใช่ไม่มีปัญหาน้อยกว่าบางรุ่นก็มีเขาเรียกว่า เอ อี Lock ก็คือสมมุติว่าเราวัดแสงอย่างนี้ แล้วก็ลากมาค่อยมากดตรงนี้เพื่อจะวัดแสงจากตรงนี้มาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยคือมันจะมีความซับซ้อนมีลูกเล่นเยอะกว่าแต่ก็จะพังง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์อ่าเป็นต้นแล้วก็ราคาก็จะแพงกว่า สามสี่ เท่าตัวได้เป็นอย่างน้อยนะสมมติแล้วถ้าถ้าเลนส์ fix นี่ก็โหดกว่าเยอะราคาแพงกว่าเยอะอย่างนี้ Yashica ที สี่ ตอนนี้ก็หมื่นกว่าเนาะ ถ้า Mju ทูก็ต้องมี ไม่แน่ใจ เจ็ดแปดพัน Mju หนึ่งก็อาจจะ สามสี่ พันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีราคาลดหลั่นกันไปแต่ว่าส่วนใหญ่ราคาก็จะสูง แล้วแต่คุณภาพของมันหรือความฮิตของมัน อย่าง Nikon เอ เอฟ หกร้อยอ่าเงี้ยฮิตฮิตก็ หกพัน เป็นต้นโดยรวมเนี่ยทั้งยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ เนี่ยนะ มีข้อควรระวังอยู่ สองสาม อย่างหนึ่งอันนี้ยุค แปดสิบ จะเป็นเยอะถ้าเพื่อนยืนอยู่สองคนอย่างนี้ หรือยืนอยู่ท่ามกลาง background ที่ดูสับสน เช่นสมมติต้นไม้อย่างเงี้ย แล้วเพื่อนยืนอยู่ ยืนอยู่ห่างต้นไม้อย่างนี้ ห่างจากเนี้ยนะ แล้วต้นไม้อยู่นู่น ถ่ายมาปุ๊บปรากฏชัดหลังหน้าเบลอร์อย่างเงี้ย ไอตัว แปดสิบ จะเป็นเยอะต้องระวัง เก้าสิบ ก็เป็นบ้าง แต่ว่าจะแม่นกว่า อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ต้องระวัง เพราะฉะนั้นโฟกัสต้องดูดีๆ อย่างยุค เก้าสิบ มันจะมีแบบให้เห็นว่าเข้าตรงนี้เข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเช็คนิดหนึ่ง อย่างที่สองคือการถ่ายผ่านกระจก อันนี้เป็นทั้งคู่ พวกโฟกัสต่างๆเนี่ยมันผ่านกระจกเนี่ยยาก เพราะมันจะคิดว่ากระจกคือ object หนึ่ง มันก็อาจจะไปไปชัดที่กระจก แต่สิ่งที่อยู่ข้างในที่เราอยากจะถ่ายอาจจะไม่ชัด หรืออาจจะเบลอไปหมดเลย เพราะว่ามันงงไม่รู้จะจับอะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นการถ่ายผ่านกระจกเป็นเรื่องที่มีปัญหากับ auto focus มากๆ ประมาณนี้สำหรับยุค แปดสิบ กับ เก้าสิบ สำหรับคนที่มีงบไม่เกินสมมติตั้งแต่คนที่มีงบสัก สองพัน ไปถึงหมื่นจะได้ประมาณนี้ แถวๆนี้สำหรับกล้องยุค แปดสิบ เก้าสิบ อีกอย่างที่พี่อยากจะแนะนำก็คือเลือกยังไงดี อย่างที่หนึ่งเลยให้เช็ค speed shutter ต้องเช็คสเปคนะอย่าลืม ถ้า speed shutter มันเกิดสมมติ หนึ่ง ต่อ พี่เคยเจอ หนึ่ง ต่อ สามร้อย โอกาสที่เราออกไปถ่ายแล้วมันมีปัญหาจะเยอะภาพมันอาจจะแบบเบลอได้ ซึ่งพวกนี้มักจะมีกับเลนส์ซูม ถ้ายิ่งซูมเยอะแล้วไอเนี่ยมันตืดตืดตืดเนี่ย shutter speed ไม่เร็วพอเราจะได้ภาพไหวแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องเช็คดีๆ จะให้ดีกล้องควรจะมีสเปค หนึ่ง ต่อ ห้าร้อย ถึงจะชัวร์ส่วนใหญ่ราคาถูกเนี่ย speed shutter จะต่ำเออต้องระวังต้องระวังนิดนึง ถ้าเกิด speed shutter มันต่ำแล้วเราอยากได้จริงๆ ก็อย่าไปใช้ซูมของมันให้ใช้ระยะที่กว้างที่สุดของมันเอาไว้เออแล้วก็เรื่องระยะระยะเลนส์สำคัญ ดูข้างหน้าเขาจะเขียน ยี่สิบแปด มิลหรือ สามสิบห้า มิลสำคัญมาก เราอาจจะรู้สึกว่าเลขมันไม่ต่างกันเยอะ แต่มันต่าง ภาพมันต่าง ให้ลองไปดูในคลิปที่พี่บอกคลิป Focal Length ว่า ยี่สิบแปด กับ สามสิบห้า มันต่างกันแค่ไหนนะ อันนี้สำคัญมากอีกข้อหนึ่ง เปิดปิดแฟลชเองได้ไหม บางคนไม่ชอบเนี่ยให้เช็คด้วยนะ เช่นแบบพอแสงมันน้อยอ่ะบางคนแบบไม่อยากให้มันเปิด ไม่อยากให้มันยิงแฟลชอ่ะแต่บางกล้องบางตัวมันบังคับให้ยิงไงต้องดูอันนี้ก่อนเช็คดีๆเลย เพราะถ้าเกิดมันเกิดว่ามันยิงแฟลชไปได้เลยเนี่ย คือหมายถึงว่าพอมืดปุ๊บยิงแฟลชไปได้เลยเนี่ย ส่วนใหญ่จะราคาถูก ไอ้ราคาเนี่ยมันก็จะเย้ายวนเราแบบโอ้ยถูกตัวนี้ถูกหน้าตาดี แต่สเปคเช็คหรือยังว่ามันปิดแฟลชได้ ลองลองเลยลองที่ร้านดูเลยกดมันแล้วใช้ได้หรือเปล่า หรือว่า search ในอินเทอร์เน็ตเลยดูว่ามันปิดแฟลชเองได้ไหม นี่คือข้อแนะนำและข้อควรระวังของกล้องคอมแพคยุค แปดสิบ กับ เก้าสิบ ทีนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งที่ถ้ามีงบแบบเกือบ สองหมื่น สองหมื่น ขึ้น เนี่ยเราจะมาเจอกับกล้องประเภท Premium Compact นะครับ Premium Compact คืออะไร Premium Compact คือกล้องประเภทที่ทำงานได้เหมือนกล้องดีๆ กล้องโปรโปรใกล้เคียงเลย ซึ่งคุณภาพเลนส์ได้เลย คุณภาพเลนส์เนี่ยได้อย่างกล้องโปรเลย แล้วการทำงานต่างๆก็ฉลาดมาก เช่นตัวนี้ เราก็จะสามารถปรับรูรับแสงเองได้ แล้วกล้องค้นหา shutter speed ให้นะ หรือเราจะบวกลบ อี วี ทดแสงให้ตรงนี้ได้เลย สมมติว่าเราปิดแฟลชตั้งไว้ว่าปิดแฟลชพอตั้งปิดแฟลชปุ๊บปิดกล้องแล้วเปิดใหม่ มันก็ยังจำค่าอยู่ ถ้ากล้องถูกๆอ่ะกล้องแบบยุค เก้าสิบ ธรรมดาเนี่ยไม่มีรุ่นไหนทำได้เลยนะ มันไม่จำนะ มันไม่จำ มันโง่ มันไม่จำ ทำเท่าไหร่ก็ไม่จำ ไม่เข็ดหลาบ ยกเว้นกล้องพวกนี้ที่สามารถตั้งค่าได้หมด หรือแม้กระทั่งแบบพวก manual focus ก็ทำได้ ทุกอย่างเลย คือมันจะมีแบบโหมดอะไรต่างๆนานาความฉลาดมีเยอะกว่า อืม พวกนี้ก็ถ้าใครมีงบก็สามารถเล็งๆดูได้ ก็มีอยู่หลายรุ่น เช่น Contax ที สอง Contax ที สาม อันนี้ก็คือ Fuji Class มันมีตั้งแต่รุ่นคลาสสิกนะ รุ่นที่เก่ากว่า อันนี้คือรุ่นใหม่กว่าปี สองพันเจ็ด ก็จะมี Class W Class S มีอะไรอ่ะ Minolta ที ซี หนึ่ง มี Ricoh จี อาร์ หนึ่ง Nikon ยี่สิบแปด หรือ สามสิบห้า ที ไอ อ่า ประมาณนี้ มีตกหล่นบ้างนึกไม่ออก <laughs> ทีประมาณนั้นนะครับ ก็พวกนี้ก็สำหรับคนที่มีงบเยอะ สองหมื่น อัพ ก็จะได้กล้องคอมแพคที่ดี แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วกล้องคอมแพคทั้งหมดทั้งมวลนี้ <laughs> เรียกว่ามีโอกาสเจ๊ง และซ่อมก็อาจจะซ่อมไม่สำเร็จก็มี พี่เนี่ยมีหลายตัวที่ซ่อมไม่สำเร็จก็มีนะ ในราคาที่ซื้อมาแพงๆเนี่ย มันไม่ได้รับประกันว่ามันจะสามารถใช้ได้ยาวนาน โดยที่ไม่เป็นอะไร หรือมีอะไรเราก็ตอบไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับงบ เพราะฉะนั้นทีหลังสมมติอยากจะถาม เราก็สามารถสโคปได้ง่ายขึ้นแล้ว พี่หนูมีงบเท่านี้บาท อยากได้กล้องคอมแพคในยุคนี่หรือว่าอยากได้กล้องแบบไม่ต้องซูม อยากได้กล้องแบบซูม อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ
Break my heart, it's in two. This ain't what.